นี่ครับ
นี่คุณคุณป้าทำงานนะน้องผู้หญิงก็มาแล้วนะ
ก็เมเด้นะคะแล้วก็
จิมมี่
แล้วก็ลุงป้านะคะ แล้วก็เมเดนะคะ
คือความห่วงใยนะ
อันนี้ รถลุงจิมหรือเปล่า
ลุงจิมมี่ก็มานะครับผม
ยาง
นะคะ
กับบรรยากาศครับหน้าศาลตอนนี้นะฮะ เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะฮะเข้ามา ให้กำลังใจลุงป้ากันนะครับ
ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ ให้นะคะ
ว่าไงแม่ครับ
แล้วก็ลุงป้าคะ
ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนหน่อย
อ๋อ ก็วันนี้นะคะก็ ให้กำลังใจลุงป้าเหมือนเดิมนะคะสู้ๆค่ะ พวกเราก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
ครับผม
ครับ จบหรือยัง แม่บอกจบหรือยัง
แล้ว
จบแล้ว
ว่ายังไงครับช่างพง
เอาแบบสั้นๆแต่มีความหมาย
ใจนะครับ
ผมนะในนามตัวแทนช่องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะฮะก็ อ่า ดูเด้อหัวหน้าเด้อนะเฮาคนมาด้วยกันเฮาบ่ถิ่มกันเด้อหัวหน้าเด้อจังไดจังไดจังไดก็อยาเนาะเฮาก็ สู่มานำกันตั้งแต่มือนี้ก็ มันมันหลายมือแล้วเนาะมาศาลมุกดาหารเท่ากับเบอร์คือกันนะฮะเนาะบ่อยากมาคือกันเนาะ ศาลมุกดาหารมันจะเป็นเนาะจังไดจังไดก็สู่เด้อหัวหน้าเด้อ
ครับ
แค่นี้นะครับ
ครับ
ก็หัวหน้าทีมช่างนะ
ว่าจะร้องเพลงด้วย
ส่งกำลังใจให้กับ
พ่อแม่เปิดแล้วนะ
ไม่สบายเห็นเพื่อนบอกให้
เดี๋ยวเราเอา อ่าขาตั้งกล้องกันก่อนนะครับ
พี่โกพี่โกตัดเอาไฮไลท์ก็ได้นะคะเวลาไฮไลท์สด
อ๋อ
ไฮไลท์
ผมยังทำไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้พ่อสอน
ครับ ครับ
จะนับถอยหลังห้านาทีอ่ะ
ครับ
มันจะง่ายกว่าที่โก
ครับ ครับ
มันมันไม่ต้องไปอัพโหลดไงมันฝึกสร้างรายได้
ครับ
มันจะง่ายกว่ากัน สถานการณ์ไหนที่มาแล้วที่โกไม่ต้องไม่ต้องขึ้นในอะไรนะไม่ต้อง
วิดีโอ
นะ
ครับผม
วิดีโอคือตัดเอาจากไลฟ์สดเลย
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
หมดเวลาเสียใจแล้วนะครับตอนนี้
ต่อไปก็มีแต่สู้สู้นะคะอย่างเดียว
หัวใจเราเข้มแข็ง
โอ้ บ่าวหมื่นมาแล้วโอเค
นี่
ทุกท่านเนาะ
มาแล้วค่ะบ่าวนุคนหล่อ
ร้านลุงพลนะฮะแต่ยังไม่หล่อเหมือนลุงพลนะ
เดี๋ยวมาสอบถามบ่าวนุก่อนมานี่มานี่มานี่ อ่าเมื่อวานนี่ไปไปเฮือนน่ะเห็นควายไหม เห็นควายอยู่เฮือนตัว
เราตำมาเด้อ ตำรถ
ควายไผควายไผ
ควายเขาเจ้า
บ่นึกว่าควายภาษาไหมบ่แม่นเนาะ เอฟ ซี ถามเขามาว่าควายผู้ใด
เอามาแล้วบอกขนาดนี้
ควายกระบือ
เต็มน่ะ
กระบื คุณย่าเข้าร่มก่อนคุณย่าเดี๋ยวจะเป็นลม โอ้โหคุณย่าไม่ยอมเข้าร่มเลยนะนี่
คึกคักแต่เช้านะครับก็อัปเดตกับพวกเรานะครับเหล่ายูทูบเบอร์นะครับให้กำลังใจลุงป้านะครับ
โอ้วันนี้ลุงจิมใส่สูทมาเลยนะฮะ
ครับผมจบแล้วครับ
ว่ามัน
ไปหวัดดีลุงจิมกันนะครับผม
ให้กำลังใจลุงพลหน่อย
โอ้โหสูทเลยนะฮะใส่สูทเลยฮะ
ผมเลยจะใส่ปลูกเลยใส่ไม่เป็น
จิมสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งใส่ตั้งผ้าก่อน
ตัวโอ้โห สมกับเป็นผู้จัดการจริงๆเลย
โอ้ยเก็บได้แถวนั่นก็ใส่มา
ไม่ใช้นะคะบาทเดียว
อยากกินข้าวแล้วครับ ยัง
ไม่หิว
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
มาฟังทางนี้กัน
บรรยากาศก็เริ่มร้อนขึ้นมานะครับณตอนนี้นะ ก็ กำลังใจนะลุงป้าก็มาเพียบเลยนะ ขอกลับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่แวะเข้ามามอบให้ลุงป้านะ ก็สำหรับคลิปนี้นะขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิยุกิ Channel นะครับผม มาแล้วลุงออกมากันแล้วนะ <coughs> ลุงมาแล้วเด้อ
อ่ะ ลุงมาแล้วครับ
ครับเห็นเห็นรถกำลังออกมาเนี่ย
โอเค ลุงจิโก้
ครับผม
สังเกตการบอกว่าลุงจะออกมาแล้ว เขาด่าไปดิ
สงสารหนุ่มน้อยขึ้นศาลน้องจิโกยังไม่ต้อง ครับ ครับผมผมครับ มาแล้วเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไลฟ์สดไว้ก่อนนะ ตั้งกล้องไลฟ์สดไว้ก่อน <coughs> แล้วก็ตามพี่ๆไปนะฮะ
เอาลุงจิมก็มา ใครก็ได้ช่วย
<laughs> ลุกไม่ได้
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
โอ้ลุกไม่ได้
นี่ฮะ นี่ ช่างตั้มก็นั่งใส่ข้าวคนเดียวเลยนะฮะ ครับผมโอ้โห เป็นตาแซ่บเด้อพี่ ครับกินแล้วครับผมครับผม มาฮะเราจะถือไลฟ์สดด้วยก็ได้นะฮะ ตอนนี้กำลังนุ่นฮะกำลังฟารอ อันนอ <laughs> มีภาษาญี่ปุ่นออกมาด้วยฮะ พี่ตาม พี่ตามแท็กทีมนะฮะอะไรกันน้อนี่ เอาละครับมาแล้วนะฮะรถลุงออกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้วนมาแล้ววนมาแล้ว สู้สุดหล่อให้กำลังใจนะขอบคุณมากๆครับเนี่ยรถตู้มาแล้วนะฮะ พี่ลาวคำสวัสดีครับผม รอนะครับตอนนี้ลุงมาแล้วนะฮะ นี่เลี้ยวรถออกมาแล้ว <laughs> นี่มาแล้วฮะช่างทำขอสามชาก็มาฮะ
สามชาสามชาเอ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 าช่างตั้มสามชา
สามชาแน่
สามชาเลย สาม
ค่อยนึกถึงไอ้ไอ้ไอ้เจ้าขุนเลยนะเนี่ย
นี่ฮะ
อันนี้น้องๆน่าจะอยู่รถคันนี้
น้องๆนั่งคันนี้ฮะ
ครับผม จากพี่เด่นพี่เมย์ โอเคครับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้
ครับ ครับ สามชาหน่อยเด้ <laughs> สามชาก็มาแล้ว สามชาก็มาแล้ว
โอ้โหอันนี้เป็นท่าใหม่ใช่ไหมโอ้โหท่าใหม่ ของช่างตั้มนะคะ
ใหม่ออกมาแล้วนะ ถ้าใครทำสัญลักษณ์สามชาติมีโทษนะครับ
เอ้า โอ้
ถ้าใครขอสามชาติ
สามชาติกว่ากันเยอะ
เขาเขียนกฎหมายออกมาใหม่แล้ว
โห
เขาบอกว่าเขาบอกว่า
มีมีมีจริง
มีกฎหมายออกมาแล้ว คน คนที่ขอน่ะโดนเยอะกว่าคนที่กดให้ จริงเพราะเหตุใด
ก่อนนะฮะ บรรยากาศอบอุ่นนะฮะ
ใช่เขากลัวเกิดอุบัติเหตุเด็กมันวิ่งออกไปข้างถนน วิ่งออกไปข้างถนนครับผมก็ก็มีมีออกมาแล้วมีกฎหมายออกมาแล้วกฎหมายควบคุมออกมาแล้วการขอสามชาติ
นี่ โอเคครับผม